โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราจะมายิงเอาสนุกนะครับ เอาแม่น ฝึกความแม่นและความมันนะครับผม ด้วยปืนบีบีกันนะครับ ปืน glock สิบเจ็ด gen สาม นะครับผม นี่เลยนะครับ เราก็ได้บรรจุแม็กไว้เต็มแม็กแล้วนะครับ โอเค ไม่โฟกัส โอเคครับ นี่ครับ เต็มก็ไม่เต็มครับ ประมาณครึ่งนึง เกือบเกือบเต็มนะครับเนาะ เดี๋ยวเราไปลองดูครับ เราจะยิงเป้านะครับผม โอเค ทีเด็ดก็คือตรงกลางนะครับ จากคลิปที่แล้วก็คือ อ่า สีฟ้านะครับ เป็น กระป๋องที่แข็งนะครับ แล้วมันยิงไม่ล้มสักทีนะ เราก็เลยจะต้องยิงให้มันล้มนะ วันนี้เรามาแก้มือครับ เดี๋ยวจะเริ่มจากข้างๆก่อนนะครับ ขวดน้ำกระป๋องนะ ผมเอาน้ำออกแล้ว มันน่าจะ อ่า ล้มอยู่นะครับผม โอเค เรามาลองดูกันครับ ไม่โดน เรียบร้อย เหมือนว่าลูกมันจะต่ำไปหน่อยนะครับ กระป๋องซ้ายครับ โอเคครับ หมดแม็ก <laughs> กระป๋องซ้ายไม่ล้มนะฮะ เดี๋ยวมาต่อกันเลยครับ ไปใส่แม็กแป๊บหนึ่ง โอเคครับผม เราไปใส่แม็กมากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมจะยืนข้างๆครับ จะให้เพื่อนๆดูว่า อ่า เห็นเป้าตรงที่สีเหลืองนะครับ จะได้ดูว่า มันโดนไม่โดนนะ บางลูกก็โดนนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเป้าสีฟ้านะ เรียบร้อยครับ โอเค โดนครับ เดี๋ยวผมไปแก้แป๊บนึงนะ เดี๋ยวจัดต่อตัดต่อ โอเคนะครับ เราเติมแม็กเรียบร้อยนะครับ ผมก็เอาเป้าขึ้นวางนะครับ เดี๋ยวจัดต่อนะฮะ กดตรงนี้ครับ โอเค พร้อมยิงนะครับผม ดูกันครับ เราจะเอา ขวดแข็งๆสีฟ้านะ โอ้โหอัดแก๊สมาเต็มที่ครับแก๊สโคตรแรง โอ้โหหมดแม็ก จัดชุดใหญ่ครับเซฟครับ เดี๋ยวลองไปดูกัน โอเคครับผมเรามาดู ตะกี้เราไปดูความแม่นแล้วเราสังเกตว่าลูกมันกระโดดขึ้นนะครับเคิร์ฟขึ้นแล้วก็ พุ่งลงนะก็ไม่ค่อยตรงนะฮะบางลูกนะถ้าส่วนใหญ่เลย แต่ตรงเป็นบางลูกแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นเป้าเล็กด้วยครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่า ประสิทธิภาพความแรงมันเป็นยังไงครับ เมื่อวานวันก่อนนะครับที่ว่ามันจะมีคลิปก่อนหน้านี้นะมันจะมีรอยบุบตรงนี้เดิมนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะฮะเนี่ย รอยบุบเดิม แล้วก็วันนี้ นี่ครับระยะใกล้กว่านะครับผม ประมาณสัก สี่เมตรนะครับระยะวันนี้ เนี่ยบุบเห็นชัดเจนเลย แล้วก็เราก็ยิงซ้ำนะ นี่ฮะ มันตกไปแล้วเราก็ยิงซ้ำ ก็รุนแรงครับรอยบุบชัดเจนเลย ระยะใกล้ นะครับเดี๋ยวลองดู อันหนึ่งนะ นี่ครับ ความรุนแรง ทะลุเข้าไปเลยนะฮะ เราไปดูข้างในฮะเนี่ยทะลุเลยครับ มันก็เป็นผ้ากระดาษแข็งๆนะฮะ ก็นึกว่าเป็นกระป๋อง ไม่ใช่นะข้างหลังไอ้ข้างในเนี่ยทะลุ กระสุนยังอยู่ข้างในเลยโอ้โหสองลูก ค่อนข้างแรง นะครับนี่ครับ ก็ถือว่าแรงค่อนข้างใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวไปดูอีกกระป๋องนะครับเป็นกระป๋องที่บางมากครับเดี๋ยวผมเอาให้ดู โอเคครับก็เอามาแล้วนะฮะ นี่ก็เป็นรอยเดิมนะฮะที่ว่าเรายิงไปวันเมื่อวันก่อนนะครับ ดูจากคลิปได้นะฮะวันนี้ก็โอเคไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้ใส่น้ำไว้อยากยิงแค่ นัดเดียว ก็ล้มละ โอเค ยังไงเดี๋ยวจัดต่ออีกสักหนึ่งยกครับผมโอเคครับ เราก็บรรจุกระสุนฮะ เต็มแม็ก พร้อมลุย ครั้งนี้ผมจะตั้งใจยิงดูนะ ว่า อ่า จะแม่นขนาดไหนฮะ เดี๋ยวจะลองยิงข้างๆดูนะตะกี้อยู่ตรงกลางกล้องนะมันไม่ค่อยถนัดครับผม ขยับนิดนึง โอเค เริ่มจากด้านข้างก่อนเลยแล้วกันนะฮะ โอเคครับผม หนึ่งนัด ร่วงทุกเม็ดนะครับผม ปลดเซฟก่อนนะครับ <laughs> ดูกระสุนครับ ยังเต็มอยู่เลยนะครับโอเค เดี๋ยวไปจัดเรียงครับก็ยิงให้หมดเลยนะ สักชุดหนึ่ง โอเคครับ ก็เหมือนเดิมครับใส่แม็ก เดี๋ยวครั้งนี้ครั้งสุดท้ายนะครับผม เราจะมาลองดูกันว่าถ้าเราตั้งใจยิงเนี่ย มันจะแม่น เหมือนมากกว่าที่เรายิงเล่นๆตะกี้ไหมนะฮะ นี่คือเราจะตั้งใจยิงดูจริงๆนะ โอเคครับผม ก็ถือว่าแม่นมากๆครับผมว่านะ ล้มทุกกระป๋องแต่ว่ารอบนี้มันจะโดนสองนัด กระป๋องละสองนัดนะโอเคเหลือลูกไหม เหลืออีกหนึ่งลูกครับเอาให้หมดเลย ครับ โอเคหมดแม็กครับผม ปลดสไลด์ เซฟนะครับ เดี๋ยวไปดูความรุนแรงกันนะ เดี๋ยวมาให้ดูหมดเลยนะครับว่าจะเป็นยังไง เริ่มจากกระป๋องก่อนเลยนะไอ้ขวดพลาสติกนะ ขวดพลาสติกค่อนข้างสมบูรณ์นะ ไม่ค่อย มี บาดแผลเท่าไหร่นะ ขวดที่สองก็เหมือนกันนะ ก็ไม่มีร่องรอยฮะ กระป๋องที่สามนะฮะ ก็มีบ้างเล็กน้อยนะกระป๋องนี้ก็ มีรอยบุกอยู่นะ ก็ ปลิวไว นี่ครับตัวเดิม เพิ่มเติมคือกระสุนมาอีกเม็ดนึง นะครับผม แล้วก็สุดท้าย พี่กระป๋องแข็งเรา กระป๋องเหล็กเราก็มีบุกไปบ้างนะครับผมเน้นยิงตรงนี้เพื่อที่จะให้มันตกไปนะเพื่อนๆจะได้เห็นนะครับ โอเคครับก็ผมว่าสรุปเลยแล้วกันครับผมว่า บี บี กันอ่า Glock สิบเจ็ด Gen สามนี่ก็ ถ้าเราตั้งใจยิงจริงๆมันแม่นมันตรงแล้วก็แรงนะสามอย่างเลย แม่น ตรงแล้วกันเดียวกันนั่นแหละแม่นกับแรงแล้วกันทั้งแม่นทั้งแรงนะครับ ก็ สนุกครับถ้าเรายิงเล่นๆมันก็สนุกอีกแบบนึงนะครับแต่ถ้าตั้งใจยิงก็สนุกอีกแบบนึง แต่ว่าถ้าจะเน้นเห็นผลก็ตั้งใจยิงนี่ก็เห็นผลชัดเจนมากครับ โอเคครับยังไงก็ วันนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็คลิปหน้าเราจะมีอะไรมา นำเสนอก็ให้เพื่อนๆติดตามรอรับชมรับฟังกันด้วยครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับที่ติดตาม ครับ